สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะก็จะมาพูดถึง TikTok Application นะคะ TikTok ถือเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีจุดเด่นคือการสร้างและการแชร์วิดีโอสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเต้นสั้นๆ ลิปซิงค์เพลงสั้นๆ สร้างคอนเทนต์ตลกเฮฮา หรือการทำ challenge ต่างๆ เพื่อการโฆษณาและการแชร์กับเพื่อนบนโลกออนไลน์ พร้อมติดแฮชแท็กต่างๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึง ด้วยจุดเด่นที่ใช้งานง่ายนี้นะคะ จึงได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะในปัจจุบันค่ะ โดยโปรแกรมนี้นะคะจะทำงานโดยการเริ่มจากการเพิ่มจำนวนชื่อผู้ใช้ที่เราต้องการเพิ่มนะคะ และกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้โปรแกรมทำการ sorting ว่าจะให้วิดีโอไหนของชื่อผู้ใช้คนใดขึ้นก่อน และเป็นที่น่าสนใจค่ะ โดยการ sorting นะคะจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือ sort ตามยอดรวม รูปแบบที่สอง sort ตามยอดคนติดตาม และรูปแบบที่สามก็คือ sort ตามยอดวิวค่ะ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงโปรแกรมโค้ดที่ทางกลุ่มจัดทำขึ้นเพียงเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดบ้างในบางส่วน ทั้งนี้ทางกลุ่มก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ และขอขอบคุณที่รับชมการนำเสนอของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ